ครับวันนี้เจ้าเหมียวออกมาไกลเลยครับ มาตัวเดียวด้วย อยู่กลางถนนนี่เลย มาตัวเดียว กำลังวิ่งมาอีก วิ่งมาอีกตัวนึงแล้ว วันนี้หลวงปู่มาสายเนื่องจากว่า ญาติโยมขอนิมนต์รับบาตรที่บ้านผู้ป่วยผู้พิการเลยช้าหน่อยนะ เข้าวัดสาย หลวงปู่เข้าวัดสาย เจ้าเหมียวออกมาถึงข้างนอกเลยครับ ยังไงเหรอลูก ออกมารับหลวงปู่ถึงข้างนอกเลย โอ้ คงจะรอหลวงปู่ ทำไมหลวงปู่มาช้าจัง ทำไมหลวงปู่มาช้าจังเลย ออกมารอรับกัน มาอีกแล้ว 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 วิ่งออกมากันใหญ่แล้ว วิ่งมากันใหญ่แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ออกมากันแล้ว รอหลวงปู่กันเหรอ ทำไมหลวงปู่มาช้าจัง ทำไมหลวงปู่มาช้าจังเลย หลวงปู่ไปทำภารกิจมาจ้า ญาติโยมออกไปให้รับบิณฑบาตที่บ้านของผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเตียง เลยมาช้านิดนึง เจ้าเหมียวนั่งรอกันเลย นั่งรอชะเง้อชะแงมองหาหลวงปู่ อุ้ย เจ้าพุ่มพวงวิ่งมาเลย เจ้าพุ่มพวงวิ่งมาหน้าตั้งเลย หน้าตั้ง หน้าตั้ง มาหาหลวงปู่แล้ว ไหนอะ บ่นอะไรไหม บ่นอะไรไหม รอได้เนาะ รอได้เนาะ หลวงปู่ไปหาอาหารอร่อยอร่อยมาให้เด็กๆได้กินกัน รอได้นะคะ รอได้นะครับ เนาะ แป๊บเดียวเดี๋ยวหลวงปู่จัดเตรียมให้นะคะ หลวงปู่เตรียมให้นะครับ ก็มาถึงก็นั่งรอห้อมล้อมหลวงปู่ไว้ ดีใจหลวงปู่กลับมาแล้ว ถึงแม้มาสายก็ รอได้เนาะ รอไม่ได้ก็จำเป็นต้องรอละ คงจะมองชะเง้อชะแงหาหลวงปู่ หลวงปู่ทำไมมาช้าจัง ปู่ทำไมมาช้าจังเลยคะ ครับสำหรับ คลิปเช้าวันนี้ ขอสั้นๆ เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน เนื่องจากว่ามีภารกิจ ต้องไปรับบิณฑบาตไกลแล้วก็ มาสายด้วย ญาติโยมนิมนต์เข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้าน เป็นบ้านผู้ป่วย ติดเตียงก็ได้ ถวายอาหารมา สำหรับตุ๊ลุง และเผื่อน้องๆแมวด้วย ก็ขออนุโมทนาบุญ กับคณะศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญใส่บาตร ทุกคนทุกท่าน และ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามชีวิตการเป็นอยู่ของน้องๆแมว พุทธสถานวัดโป่งชัย ด้วยดีตลอดมาและติดตาม กันต่อไป ขอบุญกุศลนี้จงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุ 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 ดูเจ้าสีทองน้อยเล่นกับ พี่เขา เจ้าสีทองน้อยเล่นแรง พี่เขาไม่อยากเล่นด้วยแล้ว พี่เขาไม่อยากเล่นด้วยแล้ว อันนี้แม่จำปี แม่จำปีมีขีดข้างตาซ้าย ตาขวา แม่จำปี เจ้าสีทองแรงเยอะ ตัวเล็กตัวน้อยแต่แรงเยอะ เล่นกับพี่เขาแรง เอาแล้ว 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 เล่นกับพี่เขาแรงนะ